สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ ช่วงเช้านะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ มาดูกันในตัวแรกก่อนนะ เราอัปเดตราคาทองสมาคมเมื่อวานมีการประกาศทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันครับ ครั้งที่ สี่ บ่าย สองโมงห้าสิบ นาที ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายออก ปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคารับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ รูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าราคาขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคารับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทด้วยกัน คราวนี้พอมาดูราคาย้อนหลัง เราก็จะเห็นว่าจริงๆทองโลกลงด้วยนะเมื่อคืน แต่สิ่งที่เขาลงมา สิบ เหรียญเนี่ย ราคาไทยเนี่ยลงมาแค่ ห้าสิบ บาททั้งราคาทองคำรูปพรรณและราคาทองคำแท่งเนี่ย เพราะว่าค่าเงินบาทที่ปรับตัวอ่อนค่าขึ้นเห็นไหมครับ จริงๆควรจะลงสักร้อยหนึ่งนะ แต่ดูแล้วเนี่ยไปไม่ได้เนื่องจากค่าเงินบาทที่อ่อนแถมเมื่อคืนลงไปเยอะด้วย นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะร่วงลงมา คือการอ่อนขนาดนี้มันยังไม่หลุดหรอกครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย แบบนี้คุณผู้ชมเนื่องจากค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยค้ำเอาไว้กลายเป็นว่า คนที่เราซื้อของถูกมันก็ต้องทำใจหน่อย แต่คนที่แบบว่า ติดอยู่อย่างเงี้ยมันก็เออมันก็ไม่ได้ลงไปไหน แต่ถ้า มันขึ้นมาแรงๆเมื่อไหร่ จากภาพที่โดยเฉพาะเมื่อคืนเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คุณเจเน็ตเยเลนกับคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ย พูดเกี่ยวกับเงินเฟ้อ ผมต้องบอกว่าเป็นทางการเลยนะ ที่ผมแบบดาวเอาไว้แบบเนี้ย เป็นครั้งแรกจริงๆที่คุณเจอโรมพาวเวลยอมรับว่ามีเงินเฟ้อและกำลังจะมา นั่นแหละครับ ไม่อย่างนั้นทองเนี่ยลงไปแล้ว มันเป็นการที่ผู้จัดการกองทุนหรือนักลงทุนต่างๆ ที่สมมุติอยู่กับทองอย่างเดียวก็ได้ ก็มองว่าเนี่ยฉันยังอยู่กับทองได้อยู่เพราะเงินเฟ้อ ถ้ามันหายไปแล้วป่านนี้เขาโยกไปที่ตลาดอื่นไปแล้วครับ ทีนี้มาดูในทองรูปพรรณก็จะนิ่งๆเหมือนกับทองแท่งนะครับ ตอนนี้ก็ กรอบเนี่ย สองหมื่นแปดพันสองร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ก็แต่แถวนี้ก็ซื้อหากันได้นะครับ แพงๆก็เอาไปจำนำ ยิ่งร่วงลงมาจะเปลี่ยนทองจะซื้อทองแบบเนี้ย ก็ดี มัน มัน มันถูกนะร้านทองใกล้บ้าน ร้านทองตามห้าง อันนี้ก็หากันได้คุณผู้ชม ในขณะที่กองทุน SPDR ขายเล็กน้อยครับ ระดับที่เรียกว่าประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ตัน ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ถืออยู่ตอนนี้ที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ ตัน จริงๆ ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพัน ตันเนี่ยไม่ค่อยดีจริงๆ คุณผู้ชม แต่เขาแบบว่าไม่ ไม่แบบว่าไม่พานิคขาย หรือไม่แบบว่าชิงกันขายคำว่าพานิคเนี่ยนะ เพราะว่าจริงๆ พอเรามาเทียบในส่วนของภาพรายเดือน เดือนนี้ก็ สิบเอ็ด ตัน ถ้าสมมุติว่าเดือนไหนหรือสัปดาห์ไหนที่ผมเป็นสัก ห้าสิบหกสิบ ตันแบบนี้ ผม ผมบอกจริงๆว่าผมชักกลัวละ มันโยกเงินออกจริง อันนี้ไม่ล้อเล่น แต่ตอนนี้เห็นสัก สิบเอ็ด ตันต่อเดือน สิบสี่ ตันต่อเดือน ก็ซึมๆไปก็ยังไม่มีปัญหาอะไร คือจริงๆอ่ะกองทุนตัวนี้เป็น อี ที เอฟ ใช่ไหม มีแรงซื้อแรงขายสลับกันตลอดเวลา อันนี้ต้องอธิบายว่าเป็น net net ก็คือยอดสุทธิ ลองคิดดูว่าขายสัก ห้าสิบหกสิบ ตันคือขายกันหมดไม่มีใครเอาละแต่ขายสัก สิบยี่สิบ ตันเนี่ยก็มีคนซื้อกลับบ้างบางส่วนคือแล้วแล้วแต่คนมองนะว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยราคาถูกแล้วอาจจะเป็นการเล่นสั้นในกรอบแคบก็ได้นะครับเพราะเขาเป็น อี ที เอฟ มันก็เหมือนหุ้นตัวหนึ่งหุ้นทองอ่ะพูดภาษาชาวบ้านที่ ซื้อทองจริงๆเมื่อตอนสิ้นวันไปเก็บอย่างเงี้ยก็เรียก อี ที เอฟ แบบนี้อธิบายภาษาชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องบอกว่ายังยังยังไม่ได้แย่มากนะ คราวนี้เรามาดูกันเนี่ยที่ค่าเงินบาทเป็นจุดเริ่มแล้วกันนะครับก็ เมื่อวานนี่จริงๆปิดไปมากกว่านั้นนะ คือแต่แถวสามสิบสามบาทแปดสิบสามสตางค์นะช่วงค่ำตลาดค่าเงินบาทบ้านเราจะเปิดประมาณแปดโมงเพราะนั้นเช็คตรงนั้นได้นะครับแนวรับสำคัญจะอยู่ที่สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับในขณะที่แนวต้านผมขยายถึงสามสิบสี่แล้วกันนะเพราะว่าแนวโน้มมันอ่อนจริงๆนะครับภาวะน้ำท่วมประกอบภาพ รวมไปถึงนะถ้าสมมุติว่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหม กันยาก็จะมีคณะกรรมการกำกับนโยบายการเงินชื่อย่อว่ากนง.เป็นหน่วยงานของธนาคารแห่งประเทศไทยจะประชุมในเรื่องดอกเบี้ยสมมุติเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ยทะลุแน่ๆครับสามสิบสี่อันนี้พูดตรงๆเลย แต่การที่ค่าเงินบาทอ่อนในมุมของเศรษฐกิจการค้าการขายมันดีกับประเทศเพราะเราไม่ได้ดี ในเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้เจอผลกระทบจากเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยเร่งการส่งออกบาทอ่อนเนี่ยสินค้าในบ้านเราเวลาส่งออกไปเนี่ยมันจะถูกครับนะพูดภาษาชาวบ้านนะ เพราะนั้นเองอ่ะทุกคนสมมุติจะซื้อข้าวมีคู่แข่งมากมายเอาข้าวไทยช่วงนี้ถูกไม่ใช่ถูกเพราะเราลดราคาแต่ค่าเงินบาทเราอ่อน เราขายราคาเท่าเดิมเขาก็ใช้เงินนิดเดียวใช้เงินน้อยลงในการซื้อของเรามันก็เป็นการดึงเม็ดเงินเข้ามาในประเทศเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคงดอกเบี้ยสามสิบสี่อาจจะไม่ทะลุแต่ตอนนี้ก็รอบสี่ปีที่ผ่านมาไปแล้ว นะครับเหนือสิ่งอื่นใดที่ค่าเงินบาทอ่อนด้วยคือการแข็งค่าขึ้นและถึงครับ เก้าสิบสามจุดแปด แล้วทองร่วงแต่ เก้าสิบสามจุดแปด เราจะได้เห็นว่าทองร่วงพาตลาดหุ้นร่วงด้วยหนึ่งพาน้องเล็กบิตคอยน์ลงระเนระนาดอีกหนึ่ง นะตัวเขาเองลงมาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กว่ากว่ายังไม่ถึงเป้าครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยคุยกันตรงนี้เลยก็ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แบบเนี้ยดูคร่าวๆกันก่อนแบบเนี้ยยังครับยังลงมาไม่ถึง คำถามต่อมาเขาจะขึ้นต่ออีกได้ไหมกับเพดานหนี้กับร่างกฎหมายใช่ไหมที่เราคุยกันมาเนี่ยนะเรื่องพวกนี้นะครับมันจะสะท้อนออกมาแล้วถ้าเขาแข็งต่ออันนี้แหละครับถ้าลงลึกๆแบบเนี้ยคนที่อยากเจ็บอันนี้จะเริ่มมีประเด็นแล้วสำหรับทองคือเฮ้ยมันเริ่มถูกมันไม่ใช่แพงละนะแต่ทีนี้ค่าเงินบาทที่อ่อนมันจะเป็นตัวแปรไง มันไม่ไปไหนเลยกับค่าเงินบาทที่อ่อนถ้าค่าเงินบาทอ่อนทะลุสามสิบสี่กับกนง.ลดดอกเบี้ยวันนี้จะมีประเด็นอีกที่ต้องดูกันนะครับในขณะที่ค่าเข้ามาดูข่าวฝั่งภาษาอังกฤษตัวนี้เราเข้าใจหมดแล้วนะครับตัวแรกก่อนนะครับค่าเงินอ่าไม่ใช่ตลาดหุ้นสหรัฐลงระเนระนาดหมดเลยอันนี้อธิบายไว้หมดแล้วพอเขาดูฝั่งภาษาอังกฤษนะอ่าทีนี้เนี่ยพอดอกเบี้ยมันจะขึ้นใช่ไหมคุณผู้ชมคุณฟังเนี่ยหุ้นกลุ่ม Big Tech นะครับกลุ่มกลุ่มเทคโนโลยีมันลากตลาดลงมาหมดเลยแล้วก็มีประเด็นพันธบัตรอายุสิบปี แต่ทีเนี้ยพอเรามาดูข่าวภาคภาษาอังกฤษเลย ถ้าเราไม่ดูข่าวภาคภาษาไทยมันจะงง มันจะเรียงลำดับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านข่าวพาดหัวไม่ว่าตลาดไหนมันแดงเนี่ยไม่ต้องตกใจมันลงมาหมดทุกตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้องเล็กบิตคอยน์ด้วยนะ ตัวนี้ก็ลงมา สี่หมื่นหนึ่งพัน เห็นไหม สี่หมื่น อ่า สองพันแปดร้อย นี่คือเงินสกุลเบอร์สอง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง ของเขานะครับ ที่ปรับตัวลงมาเยอะแยะมากมาย ในขณะที่ทางฝั่งของยุโรปเองครับ หนึ่งจุดหนึ่งหกหก ต้องไม่หลุด เห็นไหม ถ้าหลุดในยาว Head and Shoulder ของยุโรป เป็นเงินสกุล fiat เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง นะครับ ทั้งดอลลาร์และยูโรของโลกเช่นเดียวกัน นี่คือเงินที่แบบเงินตามสั่ง ในขณะที่ทองเนี่ยจริงๆมันลงมา หนึ่งพัน เช้านี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะก็บอกว่าอ่อนตัวลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เรื่องเดียวครับ พันธบัตรตอนนี้กำลังเดิมพันกับเรื่องการขึ้นดอกเบี้ย ขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเศรษฐกิจไม่ดีก็ได้ แต่ห่วงภาพของเงินเฟ้อที่จะต้องแก้ปัญหาให้ได้ครับ แต่เขาต้องเลือกถ้าเนี่ยพอมาตีความถูกไหมตลาดก็จะตีความเอาขึ้นเงินเฟ้อใช่ไหมก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยปกติในหลักเศรษฐศาสตร์ที่จะแก้ปัญหากันแต่ขึ้นดอกเบี้ยเป็นไงครับหุ้นลงคุณยอมให้ตลาดหุ้นพังได้ไหมล่ะก็เรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวอีกอะฐานเสียงเขาอีกอะเพราะประชากรหรือชนชั้นกลางส่วนใหญ่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนกบขบางกำลงหุ้นหมดถ้าหุ้นลงเยอะคนที่จะเกษียณอายุไม่ตายเหรอครับคราวนี้เวลาอย่างเงี้ยแล้วดราม่าแบบเนี้ยนักข่าวชอบฉันลงทุนมายี่สิบปีกับกองทุนสำรองข้าราชการบ้านเขามันก็มีแบบนี้ โฟร์วันเค นะแล้วหุ้นลงมาเยอะแยะมากมายแล้ววันที่ฉันต้องเกษียณอายุฉันขายจากเหลือจากตอนแรกมีเงินสิบล้านตอนนี้เหลือประมาณสองล้านแบบนี้รับรองได้ครับคนด่าเละเทะแน่นะครับเขาจะยอมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อนะทีนี้ข่าวสำคัญภาคของเขาซึ่งเรารู้ไปแล้วนี่คุณเจเน็ตเห็นไหมเขาบอกกันตรงๆครับคุณผู้ชมเพิ่มไหมล่ะเพดานหนี้ต้องเพิ่มนะ must นะนะ <laughs> นะครับไม่ใช่ชูชนะ must นะไม่ใช่ควรนะต้องนะนะไม่งั้นสิบแปดตุลาจบเจอกันนะครับเพราะมีเงินใช้อยู่แค่นั้นเออเป็นประเทศที่น่าสนุกนะ <laughs> เป็นประเทศเบอร์หนึ่งของโลกแต่ไม่มีเงินสดใช้ตอนนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับเขาขายพันธบัตรไม่ได้จะไปขึ้นดอกเบี้ยอ่าจริงๆมันควรขึ้นดอกเบี้ยถามว่าทำไมมันจูงใจให้คนมาซื้อพันธบัตรก็ได้หนี้เพิ่มอ่ะถ้าจูงใจให้ชาวบ้านชาวช่องมาซื้อพันธบัตรหรือขายหนี้ได้ไงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเออแบบนั้นได้แต่ขึ้นดอกเบี้ยตลาดหุ้นลงเขาเลือกทางไหนเดี๋ยวเรารู้เรื่องครับคุณผู้ชมนะนี่คือในส่วนของตัวนี้นะครับในขณะที่ก็เอามาให้ดูนะข่าวหุ้น Big Tech นะที่ลากตลาดซึ่งเขามองว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยถ้าสมมุติมันลงแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้ามันหลุดลงเยอะๆอาจจะมาเจอเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็ได้ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะใครดูดัชนีตัวนี้อยู่ต้องระวังเลยนะพวกกองทุนนะครับท่านที่ถือกองทุนพวกต่างประเทศอยู่เนี่ยอาจจะต้องสับเปลี่ยนกองทุนมาเป็นทางฝั่งของกองทุนพันธบัตรแทนมันมีกองทุนต่างประเทศเหมือนกันที่เป็นกองทุนพันธบัตรเดี๋ยวท้ายคลิปไปดูกันเห็นไหมอันนี้ก็ต้องระวังที่สุด ทีนี้ทองเองมันไม่มีอะไรมากมายก็เรื่องเดิมอ่ะเขาก็จับ word ของคุณเจอโรมพาเวลนั่นแหละก่อนที่เขาก่อนหน้านั้นซึ่งเขามาบอกว่า เฮ้ย SPDR เนี่ยมันขายลงมาหรือเปล่าที่ทองลงซึ่งจริงๆไม่ใช่ word ของคุณเจอโรมพาเวลบอกว่าจริงๆตอนนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับในการที่จะทำให้การจ้างงานเนี่ยมัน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 สูงที่สุดเต็มประสิทธิภาพนะซึ่งเป็น key ที่สำคัญในการขึ้นดอกเบี้ยถ้าชิงขึ้นดอกเบี้ยก่อนโอ้เละเทะครับคราวนี้หุ้นลงแน่นอนเนี่ยเพราะถามว่าทำไม จะเอาเงินที่ไหนจ้างลูกจ้างล่ะไปกู้เงินที่ไหนมาล่ะดอกเบี้ยสูงอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อมาจริงๆมันดีนะ แต่อย่างที่บอกมันเป็นการซื้อติดปลายนวมของทองตอนนี้ไม่งั้นมันลงมาแล้ว นะคราวนี้ก็ซึมลงซึมลงอย่างให้ถึงเป้าก่อนแล้วค่อยซื้อ เราฟังไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่เห็นนะครับนี่คือพันธบัตรที่ชิงกันขายเมื่อคืนนะมันเลยทำให้นะครับนี่ดอกเบี้ยฝั่งขวามือราคาฝั่งซ้ายมือผลตอบแทนเดี๋ยวมาเรียงกันช่วงบ่ายช่วงค่ำแล้วกันเอาละเอียดละเอียดสักหน่อยนะครับในการตัวนี้ผมจะย่อยให้นะครับแต่ตอนนี้เช้าๆไปเร็วๆก่อนนะ ในขณะที่เราอยู่กับรายทองนะครับกับผลตอบแทนพันธบัตรที่สูงขึ้นทำให้ผลตอบแทนที่แท้จริงของพันธบัตรเนี่ยเขาเรียก real yield นะครับติดลบน้อยลงคือก่อนหน้านี้ติดลบขนาดนี้ทองก็พุ่งไปนะแต่ทองพันแปดตอนนี้ติดลบน้อยลงแต่ยังไม่เข้าสู่แดนบวกคือถ้าเข้าสู่แดนบวกได้แสดงว่าเงินเฟ้อหายครับ แบบนี้เตรียมตัวได้เลยนี่ทองร่วงแน่ๆแต่ตอนนี้มันยังอยู่ในแดนลบนะเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะมันติดลบอยู่แถวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่ากลัวเพราะตลาดมันจะแบบว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนในตัวนี้มันจะแบบว่าเงินมันจะออกไปที่ตลาดหุ้นหรือไม่ก็ตลาดพันธบัตรเยอะขึ้นแต่ตอนนี้จริงๆอ่ะที่ยังลงมาไม่เยอะเพราะว่า แต่ผลตอบแทนที่แท้จริงมันต่ำเตี้ยอยู่คำถามที่น่าสนใจในช่วงนี้นอกจากทองลงแล้วน้องเล็กบิตคอยน์ทำตัวเป็นยังไงพอดีหุ้นลงมาด้วยไงเมื่อคืนพอหุ้นลงมาด้วยก็เออมันก็ทำตัวเหมือนหุ้นได้ถูกไหมก็แล้วแต่นะครับคือมันเป็นเรื่องใหม่ที่เรายังจับไม่ได้ตอนนี้ว่าเงินมันเข้าไปที่ไหนออกไปที่ไหนสำหรับน้องเล็กบิตคอยน์นะฮะ นี้เข้ามาดูภาพรวมเออแน่นอนตลาดหุ้นเนี่ยมีลงแน่ก็กลับกลับมาเสียทองเป็นไงก็ลงด้วยกับเขาก็กลับไปเสียแล้วไปที่ไหนจริงๆมันแผ่กันไปที่ การแลกเปลี่ยน นะครับหรือถึงเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐจากเงินสดที่มันกองอยู่เยอะๆตรงนี้ และถ้าใครดูให้ดีนะจริงๆใน ทางฝั่งน้องเล็กบิตคอยจริงๆมันจะมี indicator เยอะแยะมากมายแต่ตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้คือ Fund Flow ตัวเนี้ย เห็นแล้วมันเออเข้าใจง่ายกว่าคือถ้าสมมุติดูดีๆนะครับ มันเป็น แท่งเทียนหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันเป็นขายการขายเสียที่ติดต่อกันที่ไม่เคยปรากฏมานานแล้วนะ อย่าลืมนะครับถ้าอาทิตย์นี้ก็ขายอีกนะครับแล้วตอนเนี้ย flow มันออกนะ หนึ่งจุดแปดสี่ trillion นะคุณผู้ชมผู้ฟัง หนึ่งจุดแปดสี่ trillion ล่าสุดเนี่ยถ้ามันปิดลบอีกมันจะเป็นสี่อาทิตย์ที่เงินไหลออกจากตลาดบิตคอยน์แต่ เขาเขาเรียกว่ามีตลาดทางเลือกที่ไม่ใช่บิตคอยน์ด้วยสำหรับนี่ถ้าอยู่ในคลิปทองนะครับเขาเรียกเอาคอยตัวนั้นพุ่งฮะ มันเลยเลยยังเลยอยู่เยอะอยู่คุณผู้ชมคุณฟังตัวนี้สำคัญทีเดียวมันไปมีอ่าเขาเรียกว่ามีโทเค็นหรือเหรียญบางอย่างที่มันมีเขาเรียกว่าศักยภาพที่จะเติบโตต่อไปได้แบบนี้มีนโยบายการดำเนินงานที่ดีคุณผู้ชมคุณฟังมีค่าธรรมเนียมรายรับชัดเจนแบบนี้มันเหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยฮะก็ยังขึ้นต่อ สาระสำคัญคือจริงๆอย่างที่บอกฮะมันจะขึ้นพร้อมทองหรือลงพร้อมทองไหมหรือขึ้นพร้อมหุ้นลงพร้อมหุ้นตัวนี้ต้องจับให้ได้และตอนนี้ตลาดกำลังจับอยู่เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงเหนือสิ่งอื่นใดมันมาที่ดอลลาร์ก่อนนะนั่นคือในภาพรวมของเงินทุนเคลื่อนย้าย เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะตั้งต้นก็มาดูที่เงินทุนที่เคลื่อนย้ายแต่เป็นเงินทุนที่เป็นเงินกระดาษเงินกระสาบเงิน fiat เงินตามสั่งกันก่อน หลุดหรือยัง หนึ่งจุดหนึ่งหกหก ยังไม่หลุดนะครับ ดูกันจะๆก็อยู่ตรงนี้นะ Head and Shoulder ปรากฏมาไหนก็ยาว หนึ่งจุดศูนย์เก้าเก้า ถ้าสมมุติ rebound ขึ้นก็ดี แต่ rebound ขึ้นจากอะไรก็ต้องค่าเงินสหรัฐร่วงก่อนแต่ค่าเงินของเขาเองเนี่ยนะก็ยังมีปรากฏว่าจะเป็น Head and Shoulder ที่จะไปจุดปลายเหมือนกันเห็นไหม เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ เนี่ยถ้าเป็น Head and Shoulder จริงๆนะแต่พอผมว่าประเมินสัก เก้าสิบสามจุดแปด ตอนนี้ผ่านมาแล้วนะกับ เก้าสิบสี่ นะตัวนี้ไม่ใช่อ่า เก้าสิบสี่จุดหกห้า เห็นไหมตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันขึ้นมาแล้วทีนี้พอขึ้นมาแล้วขึ้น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 ถึงตรงนี้อย่าลืมครับนะตอนนี้เพดานหนี้ นะกับงบประมาณงบประมาณมันยังงบประมาณคืองบประมาณประจำปีมันยังไม่ได้เกี่ยวกับอะไรการกระตุ้นเศรษฐกิจเลย งั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีก สามจุดห้า trillion เนี่ย หาตังค์ได้ไหมหาตังค์ไม่ได้ต้องขายพันธบัตรสร้างหนี้เพิ่มใช่ไหมหรือพิมพ์เงินเพิ่มใช่ไหมร่วงสิ นั่นแหละครับที่จะทำให้ดอลลาร์อาจจะไม่ทะลุไปถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สี่ แต่ยืนแค่ เก้าสิบสามจุดแปด ก็ได้ เก้าสิบสี่จุดหกห้า ก็ได้แต่ร่วงต่อแต่การร่วงมันไม่มันไม่ใช่ร่วงจากจุดนี้ที่หลุดโลเดิมแล้วไม่มีใครเอามันเป็นแค่เออย้ำอีกฐานหนึ่ง แล้วอาจจะเป็นต้นปีหน้านะและต้นปีหน้าเที่ยวนี้ต้องระวังละถ้าสมมุติว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ นั่นนะฮะถึงได้บอกว่าถ้าสมมุติเขาร่วงลงมาเที่ยวนี้ถ้ายืนตรงนี้ได้แล้วแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของทองแบบใหญ่ๆซึ่งมันจะเข้าสู่เนื้อหาสาระในการวิเคราะห์เห็นไหมอ่ะตัวนี้ ราคาเขาอยู่ในกรอบของเขาตรงนี้นะครับยังขึ้นอยู่ถ้าหลุดตัวนี้จากอะไรอาจจะปลายปีก็ได้ใครจะไปรู้ตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย หลุด หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยกลับเป็นขาลงละอาจจะลงมาทดสอบลึกๆได้ใครจะไปรู้แต่ว่าถ้ายังยืน หนึ่งพันหกร้อย ได้นะปัจจุบันในกราฟวีคยังถือเป็นขาขึ้นนะครับทีนี้เล่นสั้นอย่างที่บอกนะก็ค่าเงินเข้ามาแล้วแต่ราคายังไม่ได้อาจจะ เก้าสิบสี่จุดหกห้า หรือเปล่ายังไม่รู้อ่าตอนนี้ควรจะซื้อได้หรือยังมันยังไม่มี divergence นะถึงแม้จะเห็น เก้าสิบสามจุดแปด แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนที่เป็นไม้ที่หนึ่งตัวนี้ติดไว้อยู่ขายออกไม่ทันถือต่อแต่ควรจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ กับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มี divergence สักหน่อยก็ยังดีนะ เก้าสิบสามจุดแปด ก็ยังพอถูไถไปได้ครับคุณผู้ชมคุณฟัง หรือปัจจัยเปลี่ยนเขาดึงขึ้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน เร็วมากกว่านั้นก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ สิบห้า ซึ่งไม่ได้ไกล แต่ไม้ที่หนึ่งที่มีอยู่เนี่ยมาเฉลี่ยก้อนนี้ข้างล่างนะ แต่ใครเป็นไม้ที่หนึ่งที่ไม่ได้เข้าอยากจะเสี่ยงเข้าเนี่ยขอให้เกิด divergence ก่อน ตอนนี้ยังไม่เกิดหรือสัญญาณการกลับตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่น่าจะเสี่ยง คือรอให้ลงอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ก็ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้วนก็ได้ หรือ หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ ก็ได้ครับ เป็นจุดที่เหมาะกับการเข้าซื้อ เราเข้าซื้อจากพื้นฐานอะไร เงินเฟ้อยังมี เงินเฟ้อยังปรากฏ นั่นคือสมมติฐานนี้ สมมติฐานเดียวครับ แต่ให้มันร่วงลงมา อย่าเพิ่งไปไล่ซื้อให้เขานะฮะ ในขณะที่ถ้าเป็นราคาในประเทศเองปรากฏว่าจริงๆไม่ได้ไปไหน ถามว่าทำไมค่าเงินบาทอ่อน เผลอๆเขาร่วงมามากๆ คุณก็กลับมารับที่เดิมอะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ อ่ะ สองพันเจ็ดร้อย บวกลบนะ ตอนนี้ปัจจุบันถ้าเขาร่วงลงมาเยอะๆกับบาทที่ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ อ่ะ ถือว่าเขาเรียกว่าตรงนี้พูด สองหมื่นหกพัน ไม่ได้แล้วแหละ สองหมื่นเจ็ดพัน แทนแล้วกัน เพราะค่าเงินบาทอ่อนเหลือเกิน แต่ถ้าเงินค่าเงินบาทแข็งเนี่ยลงมาลึกได้แน่นอน เอาว่า สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บางทีเราอาจจะได้เห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เพราะค่าเงินบาทอ่อนจริงๆก็ได้ใครจะไปรู้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ก็ได้ อ่า เก้าสิบสามจุดแปด เห็นแล้วนะ เก้าสิบสี่จุดหกห้า ขอให้เห็นพวก divergence หรือรอบลงมาหลุดตัวนี้ด้วยถึงจะเข้าซื้อเป็นไม้ที่สองถ้าจะเฉลี่ย ไม้ที่หนึ่งก็เหมือนกันก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อตรงนี้ให้เขาอ่อนตัวลงมาเนี่ยลงมาลงมาเดี๋ยวซื้อ เพราะฉะนั้นกรอบกำไรยังเป็นเหมือนเดิมครับ สองร้อย บวกบวกนะความว่ายังไงก็มากกว่า สองร้อย ขึ้นไปนะครับ ถ้าขึ้นไปวันนี้คนที่ถืออยู่ก็อาจจะขาย มีกำไรเท่าไหร่ก็พอใจก็ขายและร่วงลงมาจุดแรก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เช่นเดิม มันไม่ได้ไปไหนครับ ดูแล้วเป็นแนวรับที่สำคัญอยู่นะครับ ทีนี้เกิดลงมาในระยะกลางระยะยาวเนี่ย ก็ยังมองทองขึ้นอยู่ในภาพรายเดือนเลยนะ ลงมาเมื่อก่อน สามหมื่น ทุกคนมองว่าเดี๋ยว หมื่นพัน แปดพัน เท่าเดิมไม่ถึง หมื่นห้า เท่า หมื่นห้า ครึ่งหนึ่งไม่ได้ หมื่นแปด นะ นี่ของเดิมนะคราวนี้ก็ร่วงลงมาตัวนี้สมมุติมันร่วงจริงประเมินเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นสามพัน เนี่ยตามการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคจริงๆมันตอนนี้มันทำนิวไฮไปเสียแล้ว ถ้าทะลุนี่ไปต่อได้ยาวๆแต่เราก็ประเมินทางที่สั้นๆไว้ก่อน สองหมื่นสามพัน อ่ะร่วงลงมาเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและสนับสนุนด้วยกันมาโดยตลอดและกลับกลับมาพบกันใหม่ลากันไปก่อนสวัสดีครับ